คี
โพชัยของท่านที่ท่านได้ทำมา ต่อยอดต่อยอดใครมีสีม่วงสีเทาต่อยอดต่อยอดวันนี้ได้มาทำบุญจากพวกเราทุกท่านทุกคนนะโยมนะ ซื้อที่ดินถวายบรรณาชาติเป็นหนี้อยู่10 กว่าล้าน อาจารย์ตั้งใจสู้ ทำประโยชน์ให้พุทธศาสนา เอาตามศรัทธาพวกเรานะโยมนะ ตามศรัทธาที่เราศรัทธาเลื่อมใสเรามีความตั้งใจน้อมบุญน้อมกุศลสร้าง อนุสาวรีย์ชีวิตของเราในการทำบุญทำกุศลบุญบารมีที่เราได้สั่งสมการทำนี้ก็จะเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าเราเย็นเป็นสุขธรรมะแต่อาตมานะ ธรรมะคนเก่ง ส่วนหนึ่งนะที่ได้ขอตอกย้ำเพื่อความร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่ก็ท่านหลวงเลก็ได้ร่วมหล่อพระอุปคุตกันทีนี้เราจะหล่อพระอุปคุต พระอุปคุตเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่มีฤทธิ์เดชมาก ปราบพญามารจนสยบได้เสกหนังมาเน่า มัดคอพญามารเอาไว้ผูกเอาไว้กับเขาสุเมรุ สัปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทินันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง อิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนจำนำพรรษา ถ้ามีความสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งครอบครัวญาติมิตร จงอย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุข เจริญด้วยมนุษย์สมบัติ เจริญด้วยสวรรค์สมบัติ เจริญด้วยพระนิพพานสมบัติ ด้วยเดชแห่งบุญนี้ ตลอดกาล นานเถิด ว่าตาม โอ้ โอ้ยอดบุญกุศลจาก 6,700 จจ77 โอ้ 377 เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย สาธุเอาประเคนพร้อมกัน โอ้ อยากดังเอาพร้อมกัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ โอ้ยน่าดีใจเนาะเอาเครื่องในหมดไว้ 54,836 บาท 75 สตางค์ วัดที่สอง 62,358 บาท วัดที่สาม 58,913 บาท 50 สตางค์วัดที่สี่ 54,852 บาท 75 สตางค์ วัดที่ห้า 58,883 บาท วัดที่หก 55,748 บาท 50 สตางค์ วัดที่เจ็ด 63,736 บาท วัดที่แปด 61,670 71ใช่ไหม เจ็ดฮะ ขอโทษเอาใหม่ 61,621 บาท 25 สตางค์และวัดที่เก้าวัดดัง 76,377 เอาบวก 9 วัดยอดมาเท่าไหร่เอารวมยอดสุทธิทั้งหมด 547,326 บาท 75 สตางค์ผมมือนะครับดังๆดังๆดังๆพร้อมกันพร้อมกัน โอ้